你好欢迎来到只想带你去แค่อยากพาไปค่ะ มีหลายคนถามร้านลับ ร้านนั่งดื่ม โซนไหนในเมืองฮาร์บินมีเยอะ เราแนะนำโซนนี้เลย อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยฮากงต้า เดี๋ยวทิ้งพิกัดของซอยตรงนี้ไว้ให้ทุกคน แล้วจะมีร้านประมาณไหน เดี๋ยวขอแค่พาเดินผ่านนะ เพราะว่าตอนนี้ร้านยังไม่เปิด จอยพามาเดินในช่วงที่บ่าย เพราะว่าพอร้านเปิดแล้วคนเยอะ แล้วถ่ายแล้วต้องเบลอหน้าคนจอยตัดต่อไม่ค่อยเก่ง โอเคทุกคนไปดูกันเลย ตึกนี้คือด้านหลังของ outlet ที่เราแนะนำไปนะคะ ที่มีเสื้อผ้ากีฬาเยอะๆ และด้านหลังเนี่ยเป็นทางเข้าของร้านนั่งดื่มหลายร้าน คนชอบถามว่าอยากมาร้านลับ เราแนะนำตึกนี้เลย วิธีเข้าให้เดินมาด้านหลังแบบนี้ ถามว่าถ้าอยากนั่งดื่มเป็นร้านๆโซนริมทางรถไฟเดี๋ยวจอยพาข้ามตรงนี้ ตรงนี้เป็นรั้วกั้นทางรถไฟเก่าทุกคน เดี๋ยวเราพาข้ามไปดูกัน ตอนนี้ ตึกนี้ ลับแน่นอน ขึ้นลิฟต์ตรงนี้ ที่ได้ยินชื่อบ่อยก็น่าจะเป็นบาเซโล นี่สภาพลิฟต์เราขึ้นไปข้างบน ซึ่งเป็นสายเที่ยวกลางวันนะไม่เที่ยวกลางคืน ส่วนมากก็มาซื้อผักซื้อเนื้อแค่ในตลาด เดี๋ยวพาเดินออกข้างหน้า ไปดูริมทางรถไฟกันทุกคน
手机配件，精修各种手机，刷机、解锁、手机包膜，高价回收手机、回收废旧手机、手机、手机卡、上网卡，批发零售各种
ตอนนี้ เขาปรับปรุงถนนก็เลยจะ
手机配件，精修各种
งงๆหน่อย
手机，刷机、解锁、手机包膜，高价回收手机，回收废旧手机，
อันนี้เป็น
本店售各种手机、手机卡、上网卡，
ด้านหน้าของตึก อันนี้เป็น
批发零售各种手机配件，精修各种手机，刷机、解锁、手机包膜，高价回收手机，回收废旧手机。
คาราโอเกะที่ ต้องเข้าไปใต้ดิน แอบดูกันดีกว่า ซ่อมทาง มองเห็นรางรถไฟข้างล่างด้วย
今天多放了一些板子，那要打水泥了。
对呀，那不盒子板吗？
盒子板。
快。
ทำเร็วมากเลย
没有用，这个还不动，人行道还这样。
对对，后头
也没加宽，就这么定了，就新改造。
คือตรงเนี้ยเขาปรับปรุงเร็วเพราะว่าประมาณ2วันอะมีไอ้หลังคากันเพื่อความปลอดภัยในการก่อสร้างมาตั้งเราเฉยเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นย่านร้านกินดื่มทุกคน อันนี้เป็นร้านชวนนะ แล้วก็จะมีร้านอาหารร้านข้าวด้วยในย่านนี้เป็นแหล่งรวมเลยของเมืองฮาร์บิน อันนี้เป็นร้านอาหารธรรมดา ก็จะมีพวกร้านนั่งดื่มเป็นระยะ ซอยนี้เป็นแหล่งรวมของเมืองเลย ถ้ามาซอยนี้คือชอบร้านไหนเข้าได้เลย อันนี้ดังในหมู่คนไทยนะ ก็ส่วนมากร้านจะอยู่ใต้ดินเนี่ยขอพามาแนะนำย่านในช่วงที่ร้านยังไม่เปิดแล้วกัน ถ้าร้านเปิดแล้วเนี่ย จอยตัดต่อไม่เก่งก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายสิ่งที่ต้องเบลอเยอะๆ
感觉已经不再新。
อุ้ยมีภาษาไทยด้วยนะ ร้านเนี้ยเคยมากินชานม รสชาติโอเคเลย เหมือนชานมไทยเลย ซึ่งฝั่งเนี้ยคือจะเป็นโซนที่เป็นตึกแถว แล้วเลยไปนิดเดียวก็จะเป็นมหาวิทยาลัยฮากงต้าแล้ว สุดถนนเส้นนี้ทุกคนเป็นโซนที่สามารถเดินตรงมาจากซีเหมิน คือประตูข้างหอพักนักศึกษานานาชาติข้างหอ 13 อ่ะ เดินตรงมาได้เลย ขอบคุณที่ติดตาม只想带你去แค่อยากพาไปค่ะ 再见ค่ะ。